ได้ตำปูม้าจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยน้ำข้นๆพี่น้องดูค่ะ ปูม้าจ้า มาแซ่บๆน้ำกันบ่ได้ขวดหอดโคกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เก็บไปเฝ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นี่ไม่เก็บมาแล้ว
อ้าตำอีปูก็เป็นแต่แซ่บใช่แม่
<laughs> มา
ปาดโถ
ปูม้าพี่น้อง เอาแบบปูม้าจ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมาจัดเรียงดีๆก่อนเนาะ
อุ้ยบ่ได้ทาลิปตัวนี้มื้อนี้ลืม
เอา
มาจ้ะพี่น้องจ้า
สิไปท่าบริ
บ่จ้ะกินเลยจ้ะ
มา สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ตำปูม้าจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งดูเครื่องนึงก็ใหญ่พอแห้งแล้วจ้าพี่น้องป่ะ
สวัสดีจ้า
มาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
สดๆเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่บักเขียเคี่ยบ้านเคี่ยหน่อยจ้ะ
ปูม้าสดๆจ้ะพี่น้องจ้า
เคี่ย
เคลียร์หน่อยบ่แม่
แม่น
มาจ้า
มาพี่น้อง
อุ้ย ตัวใหญ่คักแน่
สิบ เลือกส่วน
จ้า
เผ็ดๆจ้าๆโค้ง
พี่น้องจ้า
พักกันอยู่นะ เอ้าเนี่ย
อ๋อเนื้อคือหวานนะจ๊ะ
หวาน อืม
ครับครับ
กำแทบะ
จ้า สุดยอดเลย
อืม
หวานนี่จ้ะพี่น้อง สดๆเลยจ้ะ
โอ้ย แซ่บๆพี่น้อง อืม
อืมเคลียร์
มันสิดีดตาหลับตาไปก่อน แซ่บเนาะ
กัดโค้งโค้งมันจะหนีบปากเลยแม่
แม่น โอ้ยเฮียใส่น้องอีกแล้ว
อืม อืมคือหมักเหี่ยอยู่
พี่ตีกันแล้วมั้งเนี่ย
อืมใจเย็นเนาะ
มันเสียบขาเลยจ้ะ
อืม ตั้งแต่ดีดเข้าตาก็ดีดมาแล้วจ้ะ
เรียกไม่ได้เสียแล้ว เหงื่อออก
ฮ้อนจ้ะ
ใครมัน
จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องเห็นมาเนาะเนาะไม่บัง อืมอืม แซ่บครับ
น้ำมันเนี่ย
แค่น้อยก่อน อืม แซ่บ
เปียกมัน
อืม
เปียก
เปียกเหงื่อจ้ะ คิดดู
แซ่บครับพี่น้อง
กัดขาจริงอ่ะ อืม อืมคือบานนี้ของมัน
กินให้มันมือแล้วเนาะได้กินแล้ว ไม่ได้
จ้ะ
อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม
อืม
เอา
มา
บ่
ใจเดียวกันจ้ะ หอนพี่น้อง ทั้งหอนทั้งเสียบทั้งเผ็ด ระวังมันดีดเด้อแม่
จ้ะ น้อง โอ้เนื้อฉ่ำๆอ่ะ อืม
กินข้ามกันพี่น้อง สุดยอดเลย
มักแขนมักแงะมักเล่มแต่น้อง น้อง ช่ำๆ คุณดูป่ะ โอ้ยเฮียหมดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ ทั้งกินทั้งเฮียเนาะ
มันเจอเฮ็ดเหมือนมันเหียเนาะ
บ่เฮียบ่ยัด
ฮ้อนพี่น้อง
แม่น
อืม อากาศร้อนร้อนเลยพี่น้องอยู่กรุงเทพจ้ะ ต่างจังหวัดก็สิเย็นแล้วติเนาะ อ้อเหีย
คนละอันบ่จ้ะ
จ้ะคนละอัน
มา อืม
อืม หวานแซ่บ
แซ่บอีพี่น้อง เล่มกิน ตำกุ้ง
กับเนี่ยขาเพิ่นนี่นะ ยำแตกป๊อกออกมา หมดแล้วจ้ะอีปู
ตำปูม้าเนาะ มันเป็นว่าฟ้าวเลยพี่น้อง ถ้ามันได้เอาเข้าปากแล้วมันแซ่บ
มันก็เป็นรูรี่รูรี่เลยป่ะจ้ะ
บวนบุบปับบุบปับ ว่ามาเล่นเหมือน
เจ็บ นี่จ้ะ
เอาบ่นั่นจ้ะเอาจ้ะ
โอ้ยเผ็ด เผ็ดก็ว่าเผ็ดเนาะพี่น้อง
เผ็ดก็ว่าเผ็ดเลยเนาะ ยาก
หวาน
หวานละ โอ้แซ่บ น้ำส้มตำไหมจ้าข้นๆนะ กับเจ้าเนาะ
โอ้โห ตีปากไม่เป็นจ้ะเนาะ มันจะว่าโอ้อีกแล้ว โอ้ หวาน
หวานเนาะ
ปานดูดบักหอยพุ่นเด้พี่น้องจ้า มากินกับ ขอลาแม่จ้าแม่จ้า ขอบคุณจ้า
มันอีหลีพี่น้องยังกับบักเขียแค่บักพริก กับน้ำ กับน้ำใหม่สองตอน สองหน่อ พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณ พี่น้อง ต่างประเทศพี่น้องในไทยเนาะ
จ้า
ที่เข้ามา รับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ